เราฝึกเพื่อให้มันหลุดจากการตั้งอาศัยในอารมณ์ที่มันมาตั้งอาศัยในสี่ธาตุเนี่ย เราละนันทิเราขว้างทิ้งเราทำให้กระจายไม่ทำให้เป็นกองทำให้มันหลุด หลุดแล้ว จิตใช้ชีวิตไหมไม่ได้เกี่ยวไม่ได้อะไร คน มันเป็นธาตุตามธรรมชาติมันไม่รู้เรื่องอะไร แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่มารู้ มาหลง ตัวนี้ว่าเป็นตัวตนตรงเนี้ยที่รู้ถึงความหลุดพ้นของตัวนี้เพราะเขาเป็นคนเดินมรรค จริงๆเขาเป็นคนเดินมรรคทั้งหมด เพราะเขาคือผู้เดินมรรคคือผู้ที่ท่องเที่ยวในสังสารวัฏและเป็นผู้เดินมรรค สัตว์ภิกขุทั้งหลาย สัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกแล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏ วิญญาณไม่ได้แล่นไปท่องเที่ยวไปวิญญาณไม่รู้เรื่องเป็นธาตุตามธรรมชาติ แต่สัตว์เป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไป สัตว์คือผู้ที่เข้ามามีฉันทะราคะนันทิตัณหา ในขันธ์ทั้งห้านี้ มันเป็นตัวมีความอยากความเพลินความพอใจในขันธ์ทั้งห้านี้ สิ่งสิ่งหนึ่ง ขณะที่มีความเพลินอยากพอใจในนี้คือความยึดติด สัตว์ก็แปลว่ายึดติดการยึดติดสิ่งที่ยึดติด การยึดติดตรงนี้ บัญญัติศัพท์เรียกสิ่งสิ่งหนึ่งจึงถูกสิ่งสิ่งหนึ่งจึงถูกบัญญัติเรียกว่าสัตตะสัตตาหรือสัตโตหรือสัตตานังอย่างนี้ นั้นสัตว์เข้ามาหลงยึดตรงนี้คนรู้เรื่องจริงๆคือคนนี้ คือสิ่งสิ่งหนึ่งคือสัตว์ วิญญาณไม่รู้เรื่องอะไร วิญญาณก็ไปตั้งอาศัยในรูปบ้างเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้าง วิญญาณเป็นสิ่งเดียวที่สัตว์เข้ามาหลงยึดโดยไม่ปล่อยเลยสักครั้งเดียว แต่รูปเวทนาสัญญาสังขารยังปล่อยบ้างคลายบ้างจับบ้าง แต่อันนี้ถ้าดับปุ๊บจะจับ จิตหรือวิญญาณดวงใหม่ตลอด วิญญาณเป็นกริยาที่รู้แจ้ง แต่เป็นกริยาที่รู้แจ้งของใครของจิต ดังนั้นจิตสิ่งที่เรียกว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างก็เลยเลือกอันเดียวกันมาอันเดียวกันแต่ในตัวอันเดียวกัน เมื่อมันมีผัสสะกระทบปุ๊บมันมีกริยาที่รู้แจ้ง ตัวธรรมารมณ์เนี่ยธรรมัง นามธรรมสามตัวนี้ ผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนาผัสสะเป็นเหตุให้เกิดสัญญาผัสสะเป็นเหตุให้เกิดสังขารผัสสะกระทบปุ๊บ มีเวทนาเกิดขึ้นมีสัญญาเกิดขึ้นมีสังขารเกิดขึ้นการบัญญัติสามตัวนี้บัญญัติมาจากผัสสะ ผัสสะเป็นเหตุเกิดของกรรมกรรมคือวิญญาณฐิติสี่อย่างเปรียบเหมือนผืนนา ผัสสะกระทบปุ๊บกรรมเกิดก็คือธาตุนี้เกิดขึ้น รูปเกิดผัสสะกระทบปุ๊บเวทนาเกิดผัสสะกระทบปุ๊บสัญญาเกิดสังขารเกิด นะหรือกรรมเกิด พระเจ้าจึงบอกนิทานะสัมภาวะแห่งกรรมเหตุเป็นแดนเกิดของกรรมมีเพราะความเกิดขึ้นแห่งผัสสะ ผัสสะจึงเป็นเหตุเกิดของกรรมผัสสะของใครของวิญญาณ ของจิตที่กระทบกับนามรูปขันธ์ใดขันธ์หนึ่งกระทบปุ๊บมีผัสสะหรือสัมผัสการรับรู้ตัวการรับรู้เนี่ยเรียกว่าวิญญาณคือกริยาที่รู้แจ้ง ดังนั้นกริยาที่รู้แจ้งเนี่ยมันจะไม่รู้แจ้งในสิ่งใดนอกจากสี่ธาตุ มันจะมีกิริยาที่รู้แจ้งได้ในรูปในเวทนาในสัญญาสังขาร กิริยาที่รู้แจ้งจึงไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมธาตุนี้ จึงไม่มีกิริยาที่รู้แจ้งได้ในนิพพานไม่มี นะจะมีสี่อันนี้เพราะสี่อันนี้เป็นทั้งหมดทั้งระบบนี้เป็นสังคตธรรม ธรรมที่เกิดได้ดับได้พระเจ้าจึงบอก วิญญาณดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน กิริยาที่รู้แจ้งเนี่ยเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวดับเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวดับ เพราะมีการเข้าไปตั้งอาศัยของจิตที่พงเปรียบเหมือนแสงบ้าง เปรียบเหมือนเมล็ดพืชบ้างอย่างนี้ แสงส่องไปที่ฉาก หรือเมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนา จิตรับรู้ปึ้ง ภพเกิดขึ้น รับรู้ต่อไปเมล็ดพืชงอกขึ้น เห็นไหม กรรมก็เหมือนกันอันเดียวกันกรรมภพวิญญาณฐิติ ฐิติแปลว่าฐานที่ตั้งวิญญาณฐานที่ตั้งวิญญาณ ก็สี่ธาตุ สี่ธาตุก็เป็นกรรมก็เป็นภพเป็นที่ตั้งของจิตที่ตั้งก็คือภพ ที่ตั้งเพื่อทำให้ชาติการงอกเมล็ดพืชงอกขึ้นมา ชาติก็คือจิตผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลิน อย่างนี้ นี่จะเห็นถึงความที่พระเจ้าเชื่อมโยงกันแล้วก็สอดรับกันอย่าง นี่กรรมเป็นอย่างนี้
แสดงว่าจิตหลุดพ้นนี่ยังไม่จบใช่ไหมฮะ ยังไม่จบข้อ9นะจิตหลุดพ้นแต่ว่ามาต่อย่อมรู้ชัดว่าหมายความว่าไงคำว่าย่อมรู้ชัดเนี่ย
ถ้าเราพูดว่า ใช่ เขาจะรู้ชัดคนที่รู้ชัดคือตัวนี้ ตัวสิ่งสิ่งหนึ่ง รู้ชัดว่าจิต ไม่ไปตั้งอาศัยในนี้แล้ว จิตที่มีฐานะของความเป็นเรา แต่หลุดพ้นแล้วจิตก็ยังตั้งอาศัยอยู่ในนี้ตามปกติเหมือนธรรมชาตินี้ก็ทำงานกันตามเหตุปัจจัยของมัน ในปฏิจจสุบาทที่ไม่มีอวิชชา ไม่มีอวิชชายันกันแค่วิญญาณกับนามรูปวิญญาณกับนามรูปยังทำงานกันอยู่เรื่อยๆแต่อวิชชาคือความรู้ผิดความหลงผิดหมดไปแล้ว เมื่อหมดไปแล้วปฏิจจะก็เป็นปฏิจจะเกลี้ยงๆเฉยๆไม่มีความยึดถือว่าผัสสะเป็นเรา วิญญาณเป็นเราขันธ์ห้าเป็นเราอย่างนี้
คือโยมมาดูพระสูตรอื่นที่ว่าย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วนะฮะ
ใช่
กิจอื่นที่ต้องทำ ไม่มีแล้วเนี่ยนะฮะก็คงพระสูตรนี้เหมือนกันข้อ 10นี่เหมือนกันไหม
ใช่ คนนี้เป็นคนรู้ วิมุตติญาณทัศนะญาณที่รู้ในการหลุดพ้น หลุดพ้นแล้ว และมีญาณรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว นะอย่างนี้
แล้วอีกพระสูตรหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับเรื่อง เมื่อหลุดพ้นแล้วเนี่ยฮะย่อมปรินิพพานเฉพาะตนเนี่ยหมายความว่าไงตรงนี้
ก็คือพอรู้ว่าหลุดพ้นแล้วก็คือดับเย็นไง ปรินิพพานคือการดับเย็น ความลุกโพลงเพราะการมีขันธ์ห้าหมดไปแล้ว ที่บอกทำให้มอดไม่ทำให้ลุกโพลงใช่ไหม นั้นก็ต้องรู้ว่าการเข้าไปยึดเนี่ยคือความลุกโพลง และการหมดอุปทานในขันธ์ทั้งห้าคือความดับเย็น ดับอุปทานในขันธ์ห้าความยึดในขันธ์ห้า
เพราะมีหลายพระสูตรก็เห็นว่ามันสอดคล้องกันหมดนะเพราะว่า
ใช่
ย่อมปรินิพพานเฉพาะตนแล้วก็ย่อมรู้ชัดว่าใช่ไหมมันจะตามมาด้วยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
ทำนองเดียวกัน
ใช่
แบบของการอยู่พระเจ้าอริยเจ้านี่ก็เหมือนกันข้อ9ข้อ10ก็คงเหมือนกันนะ
ใช่
พอหลุดพ้นแล้วยังไม่จบแค่นั้นต้องต่ออีก
ใช่ ใช่มีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว
ต้องมีอย่างแรงรู้อีก
ใช่
นั้นพอยังรู้แล้วพระอริยเจ้าก็ยังต้องทำเหมือนเดิมอีกนะก็ยังรู้ลมหายใจอะไรไปอีกยังหยุดไม่ได้ไม่มีหยุดนะ
ไม่มีอย่างอื่นที่ดีกว่านี้
ยังต้องปฏิบัติรู้ลมหายใจละความเพลินไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วจิตหลุดพ้นใหม่
เพราะเป็นวิหารธรรม
วงกลับมาใหม่เวียนอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
คือรู้แล้วว่าไม่ใช่เรา แต่พระเจ้าก็แนะนำให้พระอรหันต์ เจริญสติปัฏฐานสี่ต่อ เหตุผลคือเพื่อความอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรม ไม่ได้เพื่อการหลุดพ้นละเพราะหลุดพ้นแล้วเข้าใจแล้ว แต่ภายใต้ความเข้าใจ จะเอาจิตอยู่กับอะไร ถ้าไม่เอาจิตในเมื่อกายยังไม่ตาย กายที่ยังไม่ตายถ้าจิตไม่มาตั้งอยู่กับกายกายจะแตกทำลาย กายจะพัง เพื่อความอยู่เป็นสุข ในปัจจุบันก็คือเอาจิตมาตั้งอยู่กับกายให้มาก กายคตาสติเจริญไปอานาปานสติสติปัฏฐานสี่ทำต่อไป รักษาตรงนี้ไว้จนกว่ามันจะแตกทำลายไปเองของมันอย่างนี้
อย่างพระสูตรละนันทิเนี่ยบรรทัดสุดท้ายบอกว่า เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะจิตหลุดพ้นแล้วโดยดี
ใช่
ยังไม่หยุดแค่นี้มันต้องทำต่อไปอีกถูกไหม
นะฮะ
ต้องทำต่อไปในข้อที่10ยืนยัน
ใช่ ก็คือยืนยันว่าจิตหลุดพ้นซึ่งถ้าจิตหลุดพ้นในตอนนี้ ขั้นตอนนี้มันจะตามมาเอง การมีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว มันจะตามมาเพราะนี่มันเป็นมรรควิธี
ย่อมรู้ชัดว่านี่เป็นวิมุตติญาณทัศนะไหมหรือไม่ใช่
ใช่วิมุตติญาณทัศนะญาณคือความรู้ว่าในการหลุดพ้นไง
วิมุตติญาณทัศนะเกิดตรงตอนย่อมรู้ชัดว่านี่นะ
อ่าฮะใช่
แต่ตอนที่ปรินิพพานเฉพาะตนนั้นยังไม่ใช่นะ
ใช่สิอันเดียวกันอันเดียวกัน
ยังใช่เหมือนกันอันเดียวกัน
อันเดียวกัน เพราะว่าการที่รู้ชัดตรงเนี้ยมันจะปรินิพพานเฉพาะตนก็คือมันดับเย็น ความเข้าไปยึดไม่มีความลุกโผล่ไม่มี
ก็เหมือนมันเป็นการย้ำว่าตัวเองรู้แล้วนะเป็นการย้ำอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่ เหมือนพูดอีกศัพท์หนึ่งอะว่าชาติสิ้นแล้วการเกิดสิ้นแล้วหรือปรินิพพานเฉพาะตนคือ